7 เทคนิคที่จะช่วยให้เรานะครับใช้งาน Apple Watch เนี่ยได้คุ้มค่าแล้วก็เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ จะมีเทคนิคอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยตี๋ ice จะมาเล่าให้ฟังนะครับเชีย สำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับที่ มีการซื้อ Apple Watch นะครับมาใช้งานคู่กับตัวของ iPhone นะฮะก็อาจจะมีข้อสงสัยแหละว่าเนี่ยเราซื้อ Apple Watch ตั้งหลักหมื่นมาถ้าเป็น Apple Watch Series 6 นะก็หลักหมื่นนะครับ SE ก็หลัก 9,000 กว่าบาทมานะครับผมก็ซื้อมาแบบว่าเเราใช้งานมันคุ้มค่าแล้วจริง ๆ หรือยังนะครับ อย่างตี๋ ice เนี่ยพอได้ Apple Watch มาก็ไม่ได้เล่นอะไรมันมากนะครับผมก็เอามาเพื่อแจ้งเตือนนะครับผมเอามาวัดนู่นนี่นั่นเล็ก ๆ น้อยๆออกกำลังกายอะไรแบบเนี้ยนะฮะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันมาก เราก็ใช้งานกันแค่นี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วมันมีเทคนิคอะไรอื่นๆนะครับผมที่มันช่วยส่งเสริมนะครับในการใช้ Apple Watch ของเราเนี่ยให้รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นมันมีฟีเจอร์ลับบางอย่างที่จริงๆเราบางทีอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะครับผมซึ่งตี๋ ice ก็ได้ไปเจอเทคนิคตรงนี้มานะครับผมแล้วจะเอามาบอกเล่าให้คนที่ใช้งาน Apple Watch หรือว่ากำลังจะซื้อ Apple Watch นะครับผมจะได้ใช้งานมันได้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ซึ่งก่อนไปฟังกันนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe นะครับให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาอัปเดตเทคนิคอะไรดีๆแบบนี้ในทุกๆวันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานตี๋รีวิวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้ากดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูเทคนิคกันเลยนะฮะสำหรับเทคนิคแรกนะครับในการใช้งาน Apple Watch ให้คุ้มค่าแล้วก็เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อันนี้จริงๆ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งตี๋ ice ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือการพักหน้าจอของ Apple Watch นะครับหลังจากที่เราเนี่ยพลิกมันกลับมามันเปิดหน้าจอแบบนี้ หรือว่าเราเข้าเมนูอะไรต่างๆนะครับผมการจะพักหน้าจอเนี่ยหรือว่าจะปิดให้มันมืดเนี่ยมันจะทำยังไง ปกติตี๋ ice ก็ลองปิดนะครับกด Digital Crown อ้าวมันก็เข้าเมนูนี่หว่า แล้วหรือว่าลองไปกดตรงตัวของปุ่ม power ตรงนี้มันก็เป็นการ reset แอปอ้าวแล้วเราจะให้มันดับอ่ะต้องทำยังไงจะต้องพลิกมือตลอดอย่างนี้เลยเหรอนะครับที่จริงๆมันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้มันปิดหน้าจอของมันได้ หรือว่าพักหน้าจอของมันได้นะครับด้วยการตบไปที่ตัวของ Apple Watch ตบเลยนะนี่นะครับเปิดหน้าจออย่างนี้อยู่หรือว่ามันเข้าเมนูอะไรต่างๆอยู่นะครับโดยการที่เราจะพักหน้าจอของมันนะครับให้เราตบมันไปหนึ่งทีครับ นี่ก็จะทำการพักหน้าจอ Apple Watch ได้เลยนะครับจะสั่งพักตอนไหนก็ได้นะไม่ต้องรอให้หมดเวลานะครับผมบางทีเราตั้งนานเนี่ยกว่าจะหมดเวลานะครับผม นี่จริงๆเอาวางเบาๆก็ได้นะครับไม่ต้องตบก็ได้นะแบบเผื่อมีใครแบบมีอารมณ์หน่อยนะแปลงร่าง <laughs> นะครับมันก็จะเข้าสู่การพักหน้าจอแน่ นี่เลยนะครับคือเทคนิคแรกนะครับส่วนเทคนิคที่2นะครับคือการไล่น้ำออกจากลำโพงของ Apple Watch นะครับผมเผื่อใครที่เป็นสายเอาไปว่ายน้ำหรือว่าเอาไปตกน้ำจมน้ำล้างมือออกมาแล้วรู้สึกว่าลำโพงมันเสียงแปลกๆนะครับผมนี่ ก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีน้ำเข้าไปตรงลำโพงตรงนี้หรือเปล่านะครับทาง Apple Watch นะเขาก็มีโหมดไว้สำหรับการไล่น้ำออกจากลำโพงด้วยนะครับเนี่ยเพียงแค่เรานะครับปัดมันขึ้นมาเปิดหน้าเมนูฟึบ ปัดมันขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ปัดลงไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์รูปหยดน้ำแบบนี้นะครับผมให้เรากดไปเลยนะครับผม อึ๊บ มันก็จะเข้าสู่โหมดการไล่น้ำนี่แล้วก็ให้เราเนี่ยหมุน Digital Crown นะครับหมุน Digital Crown ให้สัญลักษณ์สีฟ้าเนี่ยมันเต็มวงกลม ก็จะได้ยินเสียงตื้อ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 เมื่อกี้ขึ้นมานะครับผมถ้ามันมีน้ำอยู่ก็จะรู้สึกว่าน้ำมันจะกระเด็นออกแป๊บๆๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยกลับมาใช้งานลำโพงของ Apple Watch ได้อีกครั้งหนึ่งแบบเต็มประสิทธิภาพนะจ๊ะ ถ้าใครน้ำเข้าก็อย่าลืมไปลองใช้ดูนะครับส่วนวิธีถัดมานะครับผมอันนี้เหมาะกับคนที่ขี้ลืมที่ไม่ลืมเธอเฮ้ยไม่เกี่ยวนะครับนะอันนี้เหมาะกับคนที่ลืม iPhone นะครับว่าเราเอาไปวางไว้ตรงไหนในบ้านนะครับแล้วมันยังไม่โดนตัดเป็นแบบสัญลักษณ์แบบตัดขาดจาก iPhone นะมันยังขึ้นเป็นว่ามันยังเชื่อมต่อกับ iPhone อยู่นะครับแต่ว่าไปลืมทิ้งไว้ตรงไหนไม่รู้ในบ้านนะครับอันนี้เราสามารถเปิดการแจ้งเตือนนะครับใน iPhone ให้มันมีเสียงดังปริ้งปริ้งปริ้งได้นะครับตามหา iPhone ของเราได้ด้วยนะครับก็ให้เราปัดขึ้นมาในหน้า Apple Watch นะครับก็จะเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูป iPhone แล้วก็มี เสียงสัญญาณออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะครับให้เรากดไปครับ ก็จะมีเสียงนะครับของ iPhone ดังขึ้นมา พอให้เราไปตามหาได้นะครับแต่ตรงนี้นะครับผมอันนี้ธรรมดาไปบางคนบอกรู้แล้วรู้แล้วนะครับซึ่งมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมแบบว่าล้ำกันไปอีกนะฮะเผื่อ iPhone ของเราไปอยู่ในที่มืดนะครับเรามองไม่เห็น iPhone เราสามารถกดค้างตรงเมนูตรงนี้ได้นะครับซึ่งถ้าเรากดค้างแล้วมันจะเกิด action แบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่มันจะมีแฟลชนะครับกระพริบกระพริบขึ้นมาให้เรามองเห็นตำแหน่งของ iPhone ได้ขึ้นมาอีกทอดหนึ่งถ้าเรากดธรรมดามันจะไม่มีนะมันจะมาแค่เสียงนะครับ แต่ถ้าเรากดค้าง นี่มาเป็นแฟลชแป๊บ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 แบบนี้เลยนะครับเราก็จะสามารถตามหามันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะตามแสงไปนะครับ นี่ สำหรับวิธีถัดมานะครับอันนี้น่าจะเป็นวิธีสำหรับคนชอบแชทนะครับเวลามีข้อความเข้ามาในตัวของ Apple Watch นะครับเราสามารถจะเลือกเป็นว่าส่งข้อความกลับอย่างรวดเร็วนะครับมันจะมีข้อความที่ถูกเซตไว้ทำให้เราตอบกลับ มันก็จะมีข้อความที่ถูกเซตไว้นะครับผมว่าโอ้สวัสดีเป็นยังไงบ้างกำลังไปโอเคได้เลยนะครับถ้าเรากดส่งข้อความตรงนี้ไปนะครับมันจะส่งข้อความที่ถูกเซตไว้เนี่ยไปยังแชทนั้นเลยนะครับผมอันนี้เราสามารถไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับว่าอยากจะเปลี่ยนข้อความอัตโนมัติตรงนี้เนี่ยเป็นคำว่าอะไรยังไงบ้างนะฮะนี่โดยการไปที่ iPhone ของเรานะครับจากนั้นให้เราไปที่แอปที่ชื่อ Watch นะครับผมปึ้งแตะเข้าไป จากนั้นเลื่อนลงมานะครับไปที่หัวข้อคำว่าข้อความแล้วจะเห็นว่ามีหัวข้อที่ชื่อว่าการตอบกลับเริ่มต้นนะครับเราก็กดเข้าไปเลยนะครับถ้ามันติ๊กแบบนี้อยู่นะครับมันก็จะมีข้อความคัดเลือกข้อความอัจฉริยะมาเสนอเรานะโดยตรงนี้เราสามารถเพิ่มการตอบกลับได้เองด้วยนะครับว่าเราอยากจะเซตคำไหนอะไรยังไงเป็นสไตล์เราก็ได้นะครับเราก็เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับอย่างเช่นบอกว่ายุ่งอยู่เด้ออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับมันจะได้ไม่เป็นคำแบบออโต้เกินไปนะอยู่ เด้อ แล้วก็เติมสัญลักษณ์อะไรแบบนี้เข้าไปก็ได้นะครับก็สามารถเพิ่มคำอะไรของเราเองนะครับตอบกลับของเราเองใน Apple Watch ได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเข้าไปสู่ใน Apple Watch ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนเทคนิคถัดมานะครับมันก็คือการที่จะช่วยให้ Apple Watch ของเราเนี่ยสามารถเปิดกล้องจากตัวของ Apple Watch ได้เลยนะแบบเราเอากล้องไปตั้งไว้นะครับเนี่ยแบบปิดหน้าจอแบบนี้อยู่นะเราก็กดเข้าไปที่ Digital Crown นะครับเข้าเมนูจากนั้นเลือกสัญลักษณ์ที่เป็นหน้ารูปกล้องแบบนี้นะครับเป็นแบบชัตเตอร์กล้องตรงนี้นะกดเข้าไปเลยนะครับ เงียบ ถ้ากล้องเราปิดอยู่มันจะเข้าโหมดกล้องให้เราอัตโนมัติเลยนะครับนี่มาแล้วนะครับ แถม นี่นะครับ เราก็ จะเห็นเหมือนกับที่กล้องของเราเห็นแต่ว่าเราอยากใช้กล้องหลังมาถ่ายตัวเราเองเนี่ย นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ กดถ่ายสิเรียบร้อยถ่ายไปแล้วเอาไว้ตั้งเซลฟี่ก็ได้นะครับเราตั้งเซลฟี่ทิ้งไว้นะครับแล้วเราก็ไปยืนตั้งไว้นะฮะกดถ่ายจากตัวของ Apple Watch ได้เลยนะครับ ก็ช่วยให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นส่วนเทคนิคถัดมานะครับจะเป็นการสลับแอปนะครับในตัวของ Apple Watch เนี่ยได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะบางทีเราใช้งานแอปพลิเคชันของตัว Apple Watch นะครับผมในหลากหลายตัวแล้วเราอยากจะย้อนกลับไปกลับมาบางทีเปิดเพลงเปิดแชทเนี่ยทิ้งไว้หรือเมื่อกี้เราใช้งานตัวของกล้องไปใช่ไหมแล้วเราก็จะแบบจะกดออกมาแล้วก็ไปเลื่อนหาแอปกล้องอะไรแบบนี้มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับซึ่งจริงๆเราสามารถกลับไปที่แอปเดิมได้โดยการกดปุ่ม Digital Crown นะครับ2ครั้ง กึกกึก กลับไปที่หน้าเมนูกลับไปกึกกึก ย้อนกลับไปที่ Messenger นะครับอีก2กึกกึก กลับไปที่กล้องอีก2กึกกึก กลับไปที่ Messenger อีก2กึกกึก กลับไปที่กล้องแบบนี้นะครับมันก็จะช่วยให้เราใช้งาน Apple Watch หรือว่าใช้งานแอปต่างๆใน Apple Watch เนี่ยได้ ง่ายขึ้นส่วนวิธีการตั้งค่าสุดท้ายนะครับผมอันนี้น่าจะเหมาะกับคนที่มีการใช้ชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์ที่ตะตอนยอนนะครับผม <laughs> ตะตอนยอนก็คือแบบว่าทำงานอะไรช้าๆไม่ค่อยมีการ active อะไรแบบนี้นะครับโดยการตั้งค่าตรงนี้นะครับจะเป็นการบวกเวลาของ Apple Watch นะครับให้เร็วกว่าความเป็นจริง โดยให้เรานะครับไปที่เมนูการตั้งค่าใน Apple Watch นะครับแล้วเลือกไปที่ หมวดของนาฬิกาเราจะเห็นว่าสามารถจะบวกเวลานะครับที่โชว์ใน Apple Watch เนี่ยเพิ่มจากเวลามาตรฐานเนี่ยไปกี่นาทีนี่แตะเข้าไปได้เลยเพิ่มไปสัก 5 นาทีนะครับผม ตั้งไว้เลยเผื่อไปก่อน 5 นาทีนะครับ ออกมา ที่หน้าจอเราจะเห็นว่าเป็นบ่าย 2:33 นะครับแต่ใน iPhone ของ TI เป็นบ่าย 2:28 เราก็จะรู้สึกว่ามีการตื่นตัว active ตลอดเวลาเฮ้ยใกล้เวลานัดแล้วว่ะต้องรีบไปแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเราไปก่อนเวลาตั้ง 5 นาทีเนี่ย อันนี้ก็ช่วยให้เรามีการ active ตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผม Apple Watch ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 7 เทคนิคนะฮะที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ Apple Watch นะฮะในข้อมือของเราเนี่ยได้คุ้มค่าแล้วก็เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นจริงๆอาจจะมีอีกหลากหลายวิธีนะครับเดี๋ยวตี๋ ice เนี่ยไปรวบรวมข้อมูลมาทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ใช้งาน Apple Watch ได้คุ้มค่าเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงถ้าใครรู้วิธีเนี่ยนอกเหนือจากนี้หรือว่าใครรู้วิธีนี้แล้วนะครับผมแล้วมีวิธีอื่นเพิ่มเติมเนี่ยยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะครับเล่าให้ตี๋ ice ฟังแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยได้รู้กันด้วยนะครับว่ามีเทคนิคอื่นๆอะไรอีกเพิ่มเติมนะครับเขาก็จะได้มาแชร์กันไปเรื่อยๆนะฝากคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับให้กับอาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ